รีวิวแบบรวดเร็วนะคะ อันนี้คือไซส์แบบเล็กสุด ของมีประมาณนี้นะคะ หลักๆ power bank แอลกอฮอล์ ยา ลิป cushion อ่า อันนี้เป็นพลาสเตอร์เจล ยาดม ต่อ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  อันนี้เป็น อาร์ เอส ที่ผูเอาไว้ลงไฮไลท์นะคะ ที่หน้าเปียกๆ มันก็จุเยอะอยู่เด้อ hand cream นะคะ ปากกา ลิป เป๋าตัง หมดแล้ว ไซส์จิ๋วสุด ถ้าถามภูว่ามันเหมาะกับ ใช้งานไหม ก็มันก็ได้สำหรับอะไรวะ คนที่แบบ ถือมาแบบร้านกาแฟ ถือไปช้อปปิ้งอะไรเงี้ย แล้วแบบ พกถุงผ้าหนึ่ง เพราะว่านี่ก็แบบ มีแบบ cushion เป๋าตังอะไรเงี้ย แล้วก็แอลกอฮอล์ ขวดหนึ่ง อันนี้ บังเอิญบังเอิญแบรนด์เดียวกัน น่ารักเวอร์ แต่ว่าถ้าแบบ ใครของเยอะก็ไม่ต้องก็ได้นะ มันขึ้นไหล่ไม่ได้ที่ภูติดนิดนึงอ่ะภูอยากภูชอบขึ้นไหล่ แต่ว่านี้มันก็เป็นเหมือนแบบ แทนกระเป๋าตังค์ไปอ่ะ เจ้าจิ๋ว